สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online นะครับ ก็จะเป็นการประกาศอัปเดตวันที่ 17 มีนาคม ซึ่งบอกเลยว่ามีอะไรเด็ดๆเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะอย่างแรกก็คือกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังเหมือนเดิม เราไปดูเนื้อหาหลักกันก่อน ซึ่งก็คือ Sage นั่นเองฮะแหมเริ่มสร้างอาชีพใหม่ Sage นะครับล่วงหน้าได้แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟ NAEU อย่างที่ผมเคยพูดไปว่าวันนี้คือ Sage เขาเข้าให้เล่นได้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นการเฉลิมฉลองที่ Pearl Abyss เปิดเซิร์ฟ NAEU ด้วยตัวเองเนาะส่วนเซิร์ฟอื่นๆก็จะมาในอาทิตย์หน้านะครับถึงจะเล่นได้ ตอนนี้เนี่ยสร้างล่วงหน้าก่อน นี่ รูปอลังการเวอร์เวอร์ <laughs> ลีโอไนดัสและด็อกเตอร์สเตรนจ์ผสมร่างกัน ทั้งนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่สามารถสร้าง Sage เป็นตัวละครซีซั่นฤดูหนาวได้แล้วนะครับ เพราะว่าซีซั่นเนี่ยใกล้จะจบแล้ว อย่างที่ผมเคยพูดอยู่ประจำก็คือมันน่าจะจบ 24 มีนา หรือไม่ก็ 31 มีนาใช่ไหมคือตอนนี้ถ้ามันจบ 24อ่ะมันควรจะมีประกาศจาก GM นะครับว่าอาทิตย์หน้าจะจบซีซั่นแล้ว ให้ทำนู่นทำนี่นะ ไม่งั้นจะโดนนู่นโดนนี่ คือถ้าเขายังไม่ประกาศในวันนี้เนี่ยผมเดาว่าน่าจะประกาศสัปดาห์หน้าก็คือ 24 มีนาว่าจะจบ 31 มีนานั่นเอง อันนี้คือผมเดานะ ยังไงก็รอประกาศชัดเจนกันอีกทีนะครับ นอกจาก Sage แล้วนะครับก็มีเนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงอื่นๆด้วยนะ โอราเซียนะครับมีความโกลาหลครั้งใหญ่ <laughs> ด้วยรายงานของอาฮีฟที่บอกว่าดวงอาทิตย์สีดำแห่งฮาดุมเนี่ยปกครองน่านฟ้าเออร์เวีย แล้วมันขยายอาณาเขตมาเรื่อยๆนะรุกรานไปถึงช่องว่างแห่งความมืดนะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาบอกว่าเพิ่มความเร็วของเวลาปรากฏของช่องว่างแห่งความมืดเป็น 2 เท่า แล้วก็รับพลังแห่งผู้ล่วงลับจากช่องว่างแห่งความมืดได้ด้วย อันนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงตัวบอสช่องว่างความมืดที่น่าจะมาถี่ขึ้นนะครับเวลาเรากำจัดไปเนาะเวลาเราตีบอสช่องว่างแห่งความมืดมันก็จะใช้เวลาระยะหนึ่งในการ spawn ใหม่ใช่ไหมอันนี้เขาก็บอกว่าจะเพิ่มความเร็วเป็น 2 เท่านะครับประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าจะถูกใช้หมดไปหลังจากนี้ประมาณ 2 สัปดาห์ ก็คือเพิ่มความเร็วของการปรากฏช่องว่างความมืด 2 เท่าเนี่ยอยู่แค่ 2 สัปดาห์นะครับ หลังจากนั้นก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะโอเค เรามาต่อ มีการปรับปรุงให้สามารถอัญเชิญภูตดำได้ครับในขณะที่ทุกตัวละครกำลังเคลื่อนที่ คือปกติเนี่ยจากที่เรารู้กันอ่ะคือมันจะต้องยืนเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้ทำท่าทางอะไรพิเศษอยู่ ถึงจะกดภูตดำได้ ตอนนี้เขาก็บอกว่าเคลื่อนที่อยู่ก็กดได้นะ สามารถเชิญภูตดำได้ด้วยแม้ขณะขี่ม้านะครับ แต่ว่าถ้าใช้ skill ม้าบางอย่างอยู่เนี่ยอาจจะเรียกภูตดำไม่ได้เนาะตรงกรอบตรงนี้เนี่ยเขาก็ย้ำเตือนเรื่องการปรับเปลี่ยน การเอาการเข้าสู่เส้นชัยล้มเหลวออกนะครับจากการผจญภัยของภูตดำหรือว่าทอยเต่าภูตดำนั่นแหละ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่า 24 มีนาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ reset บางอย่าง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี้คือ reset อะไรเขาบอกว่าเป็นลูกเต๋าอะครับเอาเป็นว่าใครที่มีลูกเต๋าดองอยู่เยอะอย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับทอยๆไปก่อนเนาะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการเพิ่มจำนวนรางวัลสะสมครั้งที่ 75 อีกด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็น 50 เราข้ามไป 100 เลยไม่มี 75 อีก 2 สัปดาห์จะมี 75 เพิ่มมานะครับ มีแก้ไขบั๊กนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะอันนี้ไม่มีอะไรมากหลบหนีฉุกเฉินนะครับ กรอบนี้ มาถึงส่วนของอาชีพกันบ้างสาย Awake ต้องชื่นใจครับ skill ใหม่มาแล้วของทุกอาชีพเลยที่ผมได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะเวล 59 ขึ้นไปอย่างที่บอกแล้วก็ใช้ point 15 นะครับ เป็น skill ต่อเนื่องของ Warrior เนาะสะบั้นท้องนภา ยังไงเนี่ยรายละเอียดเดี๋ยวไปลองอ่านกันเองแล้วกันนะครับ ผมคงไม่มานั่งอ่านซ้ำทุกอาชีพเนาะเพราะว่าเคยเอาให้ดูกันไปแล้วรอบหนึ่งด้วย นี่นะครับ Ranger อันนี้ก็เหมือนกันเวล 59 นะ ของ Ranger เนี่ยผมวางแผนอยู่ว่าจะทำ guide combo ของ Awake มาด้วย ก็ยังไงรออีกสักนิดนึงแล้วกันละครับ skill Awake ใหม่มาแล้ว เดี๋ยวจะเป็น combo เวอร์ชันแบบใส่ skill อันนี้เข้าไปด้วยเนาะนี่นะครับ Sorceress สะบั้นจิตวิญญาณ skill ทำไมชื่อมันเท่จังวะ <laughs> โอเคไว้ต่อเสียงร้องพระสุธาอันนี้มันเหมือนยิงเท้าตัวเองนะใจแอนเนี่ยที่ทุกคนพูดกันนะ Tamer นะครับฝ่าเมฆ skill สวยอยู่ มา Witch ภัยเงียบฮะ Wizard ครับระเบิดศักดิ์สิทธิ์ฮะ เอ้าเดี๋ยวก่อน Valkyrie ก็ระเบิดศักดิ์สิทธิ์เหรอ Hello World นี่เปลี่ยนชื่อผิดป่ะฮะโอเคผมว่าน่าจะผิดละอันนี้มันเขียนว่าระเบิดลาวาแต่ทำไม <laughs> ในรูปมันชื่อว่าระเบิดศักดิ์สิทธิ์ซะงั้นโอเคอันนี้ชื่อผิดระเบิดศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นของ Valkyrie นะครับไม่ใช่ของ Wizard เนาะของ Wizard นี่เป็นระเบิดลาวาแล้วครับเนี่ยมูซาขับไล่ความอำมหิต <laughs> ไปต่อครับเมฮวาดอกเกล็ดน้ำค้าง นินจานะครับเขตแดนความเร็วแสงเออว่ะมันดาบ EI อย่างเซียนอันนี้เท่เกิน คุโนะครับแสงจันทร์สาดส่องชื่อ skill ภาษาไทยนี่ เท่ทุกอัน Striker ใบไม้ร่วงโรยโอ้โห ชื่อ skill มันเพราะอยู่นะผมว่า Mystic ครับวายุสลาตันอันนี้โอ้โหนารูโตะเลยไหม ยังไงดี Dark Knight ครับเมฆดวงดารามืดมนใครเล่น Awake Dark Knight นี่ skill นี้ต้องอัพ 1,000,000%ไม่งั้นเล่นยากแน่นอนนะแต่ดูจากทรงแล้ว Dark Knight ก็คงเล่นกันเป็นสืบทอดส่วนใหญ่อะเนาะ Awake มันเล่นค่อนข้างยากเลย Archer นะครับสายลมแห่งทุ่งหญ้าอันนี้ก็จำกันได้อยู่แล้วกระโดดแล้วยิงมาข้างหลังนะ รันครับโซ่พันธนาการก็เท่อยู่ก็เท่อยู่หมุนหมุนหมุนแล้วฟาด ต่อมาก็ชายครับ skill พวกเราต้องชนะ <laughs> ทำไมผมนึกถึงโครงการรัฐบาลเลยวะเนี่ย <laughs> พวกเราต้องชนะเนี่ยมัน buff อะไรทั้งหลายเนี่ยเพิ่มขอบเขตนู่นนี่นั่นนะอันนี้ลองไปอ่านกันเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับใครที่เล่นชายพอดีว่าผมก็ไม่เล่นชายผมก็อ่านแล้วก็งงนิดนึงกันนะ Guardian นะครับวันนี้มาลายสิ้นก็กระโดดมาฟาดโอเคไปต่อ Assassin รอยแยกเงียบสงบเงียบสงบจริง damage มันเบามากอะ802%นึงแต่ก็เขาบอกว่าเพื่อให้สามารถทำ combo ได้ต่อเนื่องอะเนาะ โอเคไปต่อครับโนวาวงล้ออำมหิตนะฮะเขาบอกว่าเพิ่มทักษะวงล้ออำมหิตเพื่อให้โนวาสามารถโจมตีศัตรูได้ทันทีหลังจากที่ลากศัตรูมาด้วยทักษะวงล้อดาวนะครับนอกจากนี้ใช้ได้ต่อเนื่องหลังจากใช้วงล้อเหมันหรือว่าผ่าวงล้อด้วยวงล้อดาวนั่นจะเป็น skill กดคลิกขวาแล้วมันเป็นอุกกาบาตดูดนะส่วนวงล้อเหมันก็คือ shift Q นะครับผ่าวงล้อก็คือ dash กลับมาแล้วกดจิ้มคลิกซ้ายนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันชื่อ skill อะไรลองไปดูกันอีกทีนะครับ skill ก็หมดประมาณนี้แล้วมาครบตามที่ผมเคยพูดไปแล้วใน2คลิปที่แล้วเนาะนอกจากนั้นแล้วก็เป็นปรับเล็กๆน้อยๆนะครับมี UI ส่วนของกระเป๋าตระกูลน่าจะใช้ง่ายขึ้นแล้วตอนนี้นะครับจากที่เขาปรับแต่ว่าเอาจริงคือผมยังไม่เคยใช้เลยกระเป๋าตระกูล <laughs> โอเคไปต่อนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเป็นระบบกับเว็บไซต์ทางการนะครับมีปรับปรุงนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนของกิจกรรมกันบ้างดีกว่าเริ่มกันที่กิจกรรมแรกนะครับสร้างตัวละครอาชีพ My Sage ล่วงหน้ารับรางวัลแบบ 100% จะรับได้เนี่ยบอกเลยว่าต้องสร้างภายใน 17 ถึง 24 มีนาคมนะครับมีเวลา 1 สัปดาห์เท่านั้นกิจกรรมนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปสร้างกันไว้อย่างน้อยเนี่ยถ้าคุณสร้างแล้วอาจจะไม่เล่นก็สร้างแล้วค่อยลบก็ได้ครับสร้างรับรางวัลก่อนเนาะ รางวัลเป็นอะไรบ้างนะครับตามนี้เลยพรของคามาซิล7วันความทรงจำของช่าง 5 อันคำแนะนำเพื่อความอมตะกับความปลอดภัย 2 อันนะครับน้ำตาของเอลิออน 5 อันทองแท่ง 1000G 1 อันอันนี้ก็คือ 100M แล้วก็คัมภีร์ประสบการณ์ต่อสู้กับทักษะอย่างละ 3 อันนะครับทั้งนี้เขาก็ย้ำเตือนอีกเหมือนกันว่าสร้างตัวละคร Sage เป็นตัวละครซีซั่นไม่ได้นะส่วนวิธีการสร้างตัวละครล่วงหน้านะครับจริงๆมันเหมือนการสร้างตัวละครทั่วไปนั่นแหละฮะในหน้าต่างเลือกตัวละครแล้วก็กดบวกกดสร้างตัวละครใหม่เข้ามานั่นแหละแล้วก็เลือกเป็น Sage นะครับคือพอสร้างไปปุ๊บสร้างเสร็จเนี่ยมันจะยังกดเข้าเล่นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการสร้างตัวละครล่วงหน้าเราไม่ต้องไปติ๊กอะไรเพิ่มเติมเนาะไม่เหมือนตัวละครซีซั่นที่เราต้องติ๊กให้มันเป็นตัวละครซีซั่นนะครับอันนี้กดสร้างเหมือนตัวละครปกติได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วมันก็จะเล่นได้หลังจากวันที่24มีนาคมเป็นต้นไปนะครับโอเคกิจกรรมนี้ก็จบไปกิจกรรมต่อมานะครับก็คือการปรับแต่งตัวละคร Sage ตามแบบฉบับของท่านอันนี้เนี่ยอยู่ตั้งแต่ 17 ถึง 24 มีนาคมเหมือนกันนะ 1 สัปดาห์เหมือนกิจกรรมเมื่อกี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะต้องทำขั้นตอนเพิ่มเติมนิดนึงคือเราต้องสร้างตัวละคร Sage เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วเราต้องแชร์ภาพตัวละครที่ปรับแต่งเสร็จแล้วนะครับวิธีการก็คือเราไปที่อัลบั้มรูปแล้วก็จัดเก็บข้อมูลการปรับแต่งถ่ายรูปแล้วก็ลงทะเบียนแกลเลอรี่นะครับเลือกหมวดแล้วก็กดบันทึกอันนี้เนี่ยลองไปดูละเอียดละเอียดกันอีกทีเพราะว่าผมไม่เคยทำเหมือนกันนะมันเป็นกิจกรรมนะครับทีนี้เนี่ยรางวัลกิจกรรมก็คือหนังสือลับแห่งโอมูล7วันนะครับ1อันสำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนเลยคือขอแค่ว่าคุณไปสร้างเซจนะครับแล้วคุณทำตามขั้นตอนเมื่อกี้แล้วก็บันทึกลงทะเบียนแกลเลอรี่เนี่ยพอลงทะเบียนแกลเลอรี่เสร็จมันก็จะถือว่าเราเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมนี้เรียบร้อยเราก็รอรับหนังสือลับแห่งโอมูลได้เลยนะครับไม่ต้องมีการสุ่มว่าเป็นผู้โชคดีหรือเป็นรางวัลยอดนิยมอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าร่วมได้ตระกูลละ1ครั้งเท่านั้นนะครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะได้รับรางวัลเนี่ย31มีนาคมเลยก็คืออีก2อาทิตย์นะครับน่าจะเป็นอาทิตย์ที่จบซีซั่นอย่างที่ผมพูดไปเนาะ กิจกรรมต่อมาก็คือเปิดตัวงานเลี้ยงลิลลี่ อันนี้เนี่ยเนื้อหาเยอะนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยๆดูแล้วกันนะครับ กิจกรรมอยู่ตั้งแต่ 17 มีนาถึง 31 มีนาคม 2 สัปดาห์ด้วยกัน รายละเอียดก็คือมันจะมีงานเลี้ยงลิลลี่นะครับจัดขึ้นที่ไฮเดลภายในระยะเวลากิจกรรม เราสามารถไปสนุกกับ quest ต่างๆ กับเหล่าประชาชนที่เข้าร่วมงานนะครับเพื่อเพลิดเพลินไปกับงานเลี้ยงลิลลี่ quest มันก็จะดำเนินได้ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละอัน quest เริ่มต้นนะครับรับจากภูตดำได้เลย ชื่อ quest ว่ากิจกรรมบัตรเชิญงานเลี้ยงลิลลี่เต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ เงื่อนไขสำเร็จ quest ไม่ยากครับส่งมอบบัตรเชิญงานเลี้ยงลิลลี่ให้กับ NPC ครูซิโอโดมอนกัดรางวัลสำเร็จ quest คืออะไร หินครอน 100 อัน ค่าคอน 1,000 นะครับ กล่องเครื่องประดับระดับสูง 2 แล้วก็ฉายาจะต้องมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอน จำ item นี้ไว้นะครับ บัตรเชิญงานเลี้ยงลิลลี่ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเอามาให้ภูตดำเนาะ ต่อมานะครับก็มี quest จากเดวิดพินโต อันนี้มีอยู่ 2 quest ด้วยกันนะ มียอดนักดื่มแห่งปัตภีนะครับ ใช้กำลัง 30 แล้วก็รับเบียร์จาก NPC เดวิดพินโตมาใช้ เราจะได้ค่าคอน 200 แล้วก็บัตรผู้ชื่นชอบการดื่มของพินโต 1 อัน ส่วนกิจกรรมที่2เนี่ยเขาบอกว่าเป็น quest ที่ดำเนินซ้ำได้ เมื่อสำเร็จ quest ข้างบนแล้ว ก็คือ quest ยอดนักดื่มแห่งปัตภีที่วงเล็บข้างหน้าว่าซ้ำนั่นเองทำเหมือนเดิมเลยครับ ใช้กำลัง 30 แล้วก็รับเบียร์จาก NPC มา เสร็จปุ๊บเราก็จะได้บัตรผู้ชื่นชอบการดื่มของพินโตอีก 1 อัน อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็น daily นะครับ มาต่อที่ quest ต่อมานะครับ quest จาก GM Black Desert อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมาเป็นแบบ NPC ในเกมหรือเปล่านะ ก็มี quest กิจกรรมนะครับ Black Desert Black Desert ให้ตอบคำถามที่ NPC GM Black Desert ถามนะครับ 4 ข้ออ๋อโอเค สรุปว่าเป็น NPC เนาะ จะได้ชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคมแล้วก็แข็งแกร่งก็คือหินจีอาวุธกับชุดนะอย่างละ 10 อัน แล้วก็สะเก็ดแห่งความทรงจำ 30 อัน อันนี้แจกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสะเก็ดแห่งความทรงจำนี่แพงอยู่นะ ต่อมานะครับ quest คลีโออันนี้ตะโกนละหนึ่งครั้งเหมือนกัน ไม่มีปลาในวันเทศกาลเช่นนี้หรือนี่ เขาให้ตกปลาระดับสีเขียวที่แม่น้ำไฮเดลนะครับ แล้วก็เอาไปส่งให้ NPC คลีโอเราจะได้คัมภีร์เพิ่มประสบการณ์ชีวิต 3 อัน แล้วก็น้ำยาชูกำลัง M นะครับ 3 อันเหมือนกัน quest ต่อมานะครับกาเบรียล่าท่านเชื่อในโชคชะตาหรือไม่ อันนี้เนี่ยเราสามารถตรวจสอบการ์ดแห่งโชคชะตาผ่านการสนทนากับ NPC กาเบรียล่าได้เลย ก็คือการดูดวงที่ผมเคยเล่าไปแล้วว่ามันเข้ามานะ อันนี้ก็เหมือนให้เราเนี่ยไปลองดูดวงนั่นแหละครับ เราก็จะได้คำแนะนำของความปลอดภัยแล้วก็โชคชะตาแล้วก็ความทรงจำอย่างละ 1 อัน ถามว่ามันได้อะไรลองไปกดดูกันนะครับ มันจะเปิดได้ของเนาะ quest ต่อมาก็เป็น quest ซ้ำของกาเบรียล่าอีกแล้วครับ ดวงของท่านในวันนี้นะหรือฮะ ตรวจสอบการ์ดแห่งโชคชะตาผ่านการสนทนากับ NPC กาเบรียล่าอันนี้จะคล้ายๆกับเดวิดพินโตที่ให้เราใช้กำลัง 30 แล้วก็เอาเบียร์มากินนะ เราจะได้ buff โชคลาภบวก 5 ระดับเลยนะครับ แล้วก็ buff เนี้ยอยู่ 24 ชั่วโมงนะ Quest ต่อมานะครับพาวิโนเกรโค quest ชื่อว่าจิตวิญญาณแห่งศิลปะที่พลุ่งพล่าน เราจะต้องตั้งชื่อนิยายของ NPC พาวิโนเกรโคแล้วเราจะได้ทองแท่ง 100G จำนวน 3 อันครับ ตีมูลค่าก็ 30M เนาะต่อมานะครับคาโลริน งานเลี้ยงที่มาพร้อมอาหารแสนอร่อย อันนี้เนี่ยให้เราส่งมอบเซตอาหารหรือว่าเซตอาหารพิเศษให้กับ NPC คาโลริน ถ้าส่งมอบเซตอาหารเนี่ยเลือกเอาว่าจะเป็นบาเลนอส บาเลนเซีย เซเรนเดีย คามาซิเวีย หรือว่าคาเปออน อย่างละ 5 อันเลือกเอานะครับ หรือว่าถ้าเซตอาหารพิเศษเนี่ยเราก็เลือกเซตคล้ายๆกันบาเลนอส บาเลนเซีย เซเรนเดีย คามา แล้วก็คาเปออน แต่ว่าเป็นพิเศษมันก็จะใช้ชิ้นละ 2 อันเท่านั้นนะครับ ส่ง quest นี้ปุ๊บเราจะได้อุปกรณ์ทำอาหารระดับสูง 1 อัน นม 100 อัน ไข่ 100 อัน พริกไทย พริกแดง 100 อัน ที่สำคัญคือเงื่อนไขนะครับ ต้องเวล 20 ขึ้นไปเนาะ คิดว่าทุกคนน่าจะไม่ลำบากอยู่แล้วตรงนี้ ต่อมานะครับ บัตรผู้ชื่นชอบการดื่มของพินโตที่เราจะได้จากการทำ quest ซ้ำกับเขาอะนะ เราจะสามารถนำไปใช้ quest พิเศษกับ NPC เดวิดพินโตนะครับ คือถ้าเราทำจนครบ 10 อันเนี่ย เราจะเอาไปแลกเป็น quest ได้ค่า con 500 แล้วก็ได้คำอวยพรที่เต็มไปด้วยรสชาติแห่งชีวิต 1 อัน แล้วก็ฉายาครับวานแก้มแดง <laughs> อารมณ์ว่าดื่มเบียร์เยอะนั่นแหละจนแก้มแดงกันนะ ต่อมาก็คือไอตัวคำอวยพรที่เต็มไปด้วยรสชาติแห่งชีวิตเนี่ยที่เราได้จากการเอาบัตรผู้ชื่นชอบการดื่มของพินโต้10 อันไปแลกมันจะมีผลการใช้งานดังต่อไปนี้นะครับมันเป็นใบ buff นั่นแหละได้ค่าประสบการณ์ต่อสู้บวก 100% ทักษะบวก 50% นะครับ buff อยู่ 1 ชั่วโมงแล้วก็ cooldown 24 ชั่วโมงนะ ซึ่งถามว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหนคำตอบก็คือหลังสิ้นสุดระยะเวลากิจกรรมเนี่ยผลการใช้งานไอเทมจะหายไป แล้วก็ไม่มีผลหลังจากใช้งานไอเทมดังกล่าวแล้วนะครับก็คือใช้ได้ภายในระยะเวลากิจกรรมเท่านั้นอยู่ใน 2 สัปดาห์นี้เนาะส่วนไอ quest แรกเนี่ยที่ผมบอกว่าให้จำบัตรเชิญงานเลี้ยงลิลลี่ไว้จริงๆมันก็คือสังเกตว่า quest หลังๆมันไม่มีใช่ไหมแปลว่า quest เนี้ยน่าจะเป็นการรับจากภูตดำแล้วก็เอาไปส่งได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปทำกันมันได้ของฟรีเยอะเหมือนกันเนาะมาต่อที่กิจกรรมต่อมานะครับรางวัลเช็คชื่อกิลกลับมาแล้ว กิจกรรมนี้ก็อยู่หลายเดือนเหมือนกันเพราะว่าเป็นกิจกรรมเช็คชื่อเนาะ17 มีนาคมถึง 26 พฤษภาคมนะครับถ้าเราอยู่ในกิลที่มีขนาดกลางขึ้นไปเนี่ยเมื่อเชื่อมต่อเกมจะได้รับรางวัลเช็คชื่อกิลครับส่วนขนาดกิลมันคิดยังไงตามนี้เลย ขนาดเล็กก็คือกิลที่มีจำนวนคนตั้งแต่ 1-30 คนนะครับส่วนขนาดกลาง 31-50 ขนาดใหญ่ 51-75 แล้วก็ขนาดใหญ่มาก 76-100 คนทีนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของการเปลี่ยนขนาดกิลใช่ไหมครับเขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนจากกิลขนาดเล็กไปเป็นกิลขนาดกลางภายในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลเช็คชื่อกิลเมื่อเชื่อมต่อเกมใหม่อีกครั้งเหมือนต้องออกแล้วก็ login เข้าใหม่อีกรอบนะส่วนถ้ากิลเนี่ยเปลี่ยนจากขนาดกลางกลับมาเป็นขนาดเล็กเราจะไม่สามารถรับรางวัลเช็คชื่อกิลได้อีกนะครับวิธีการก็เหมือนกับเช็คชื่อทั่วไปนั่นแหละกด ESC รางวัลเช็คชื่อเข้าเกมนะครับส่วนรางวัลที่ได้จะอยู่ในของขวัญจากภูตดำหรือตัว B นั่นแหละของก็จะเป็นประมาณนี้ลองดูคร่าวๆก่อนมีอะไรบ้าง หลักๆที่น่าสนใจก็คงเป็นหลังๆเนี่ยครับวันที่ 28 กล่องพิศวงของชากาทูเนาะมีวันที่ 29 เป็นลูกนกคูคูนะครับแล้วก็วันที่ 30 กล่องเครื่องประดับระดับสูง 2 1 อันสำหรับ Patch Note ในวันที่ 17 มีนาคมก็จบไว้ประมาณนี้เนาะล่าสุดเนี่ยผมได้ไปเขียน Community Post ไว้แล้ว ยังไงลองไปอ่านกันเพิ่มเติมได้นะครับ พอดีว่าช่วงนี้ผมคอไม่ค่อยดีอาการมันแบบว่า <laughs> เจ็บคอเรื่อยๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอะนะ แล้วก็กำลังคิดอยู่ด้วยว่าเรื่อง Live Stream จะเอายังไงต่อดีนะครับ ยังไงเนี่ยถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมก็จะแจ้งข่าวเรื่อยๆเนาะคอยติดตามกันได้ใน Community Post นะครับ วันนี้ก็เนื้อหาจบไว้ประมาณนี้แล้วกัน ใครมีอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุก subscribe ทุกยอดวิวด้วยเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกัน แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ